ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดเอาให้หมดลมกันไปเลย <laughs> ขนกันมาเหมือนประหนึ่งว่าห้องส่งใหญ่โตมโหฬารนะคะวันนี้เราหลายคนคงงงอยู่ดีๆทำไมมาโอถงโอท็อปอะไรกันแล้วไอ้นี่มันอะไร เพราะว่าสัปดาห์นี้เราจะพาผู้ชมไปสัมผัสกับเรื่องราวความรักแล้วก็สินค้าโอท็อปในเวลาเดียวกันกับงาน Love Story Lovely OTOP ณ สะพานรักสารสินนั่นเองค่ะนะคะก็เลย intro มาแบบว่าอย่างเท่ๆเอ๊ะ ไม่วันนี้มันมืดๆจังอะ ทีมงานดับไฟหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ นะพี่ก็ลืมว่าวันนี้เนี่ยมันธีมความรักความรักทำให้คนตาบอดนะ <laughs> เลยใส่แว่นตาดำมาจริงๆแล้วความรักทำให้คนตาดีค่ะปกติไม่ได้สู้ไฟขนาดนี้เลยนะเนี่ยแต่ว่ากลับมาเหมือนอย่างเดิมดีกว่าแล้วก็ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการนิยาทอล์กอย่างเป็นทางการสวัสดีค่ะนิตยายั่งยืนรายงานตัวสำหรับวันนี้นะคะวันอังคารที่3กุมภาพันธ์2558ค่ะคุณผู้ชมกำลังรับชมสดๆอยู่นะคะก็จะสังเกตได้มุมด้านนู้นนะคะตรงแบบไม่รู้ <laughs> มุมด้านนู้นที่มีโลโก้ Idea TV 8 ถ้ามีคำว่าสดอยู่นั่นแสดงว่าคุณกำลังรับชมสดๆอยู่ของบ่ายวันอังคารที่3กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะโทรศัพท์มาร่วมกับทางรายการได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0818945477 เดี๋ยวช่วง Talk in Trend อย่างที่บอกว่าทั้งเรื่องของความรักเรื่องของ OTOP จะถูกนำมารวมอยู่ในงานเดียวกันแต่จะเป็นที่ไหนเมื่อไหร่และใครที่จะมาให้รายละเอียดกับเราสักครู่เราจะติดตามกันในช่วง Talk in Trend นั่นเองค่ะขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีไม่ว่าจะเป็น 88 Land House Hillside ภูเก็ตกับบ้านสวยบนเนินเขาเห็นวิวสวยงามและสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่คุณจะไปสอบถามได้ที่ 076 521 888 และเรื่องราวของโรงเรียนขจรเกียรติศึกษาปลูกฝังคุณธรรมนำการศึกษาพัฒนาสังคม Education for a Positive Future นั่นเองตอนนี้กำลังรับนักเรียนปีการศึกษา 2558 อยู่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงเรียนขจรเกียรติโคกลอยเปิดสอนทั้งหลักสูตรภาษาไทยแล้วก็ ESC ตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ 2 ค่ะสอบถามที่ 076-581-707 หรือ 0931380936 ได้เลยนะคะรวมทั้งโกปีชามนะคะกาแฟผสมชาซีลอนชงสำเร็จ 3 in 1 แคลอรี่ 0% ดีต่อสุขภาพด้วยแล้วก็อร่อยด้วยนะคะวันนี้แจ้งทั่วที่กับนิตยามีอะไรบ้างก็จะมีเรื่องข่าวดีโอ้โหเทศบาลกระทู้เขาส่งเรื่องราวมาเยอะแยะมากมายเลยเดี๋ยวนี้กระทู้เขามีทั้งเรื่องของฟรี Wi-Fi เรื่องของการทำฟันฟรีที่ไหนยังไง นะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องราวของกิจกรรมวันวาเลนไทน์นี้นะคะที่ไหนเขามีอะไรพิเศษบ้างที่ส่งข่าวคราวมาให้เราเดี๋ยวติดตามกันได้ส่วนคุณผู้ชมที่อยากจะติดตามเรื่องราวของนิยาทอล์กทางหน้า Facebook Fanpage ของเรานะคะเข้าไปในหน้า Facebook Search ภาษาไทยเลยว่านิยาทอล์กนะคะแล้วก็กดไลค์ติดตามความเคลื่อนไหวแล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดต่างๆโพสต์ข้อเสนอแนะข้อแนะนำต่างๆได้แต่ว่าช่วงนี้รับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวเดี๋ยวมาติดตามแจ้งทั่วทิศกับนิตยาค่ะ
ถ้าคุณฝันอยากมีบ้านบนเนินเขา วันนี้คุณก็มีได้ไม่ยาก 88 Land and House Hillside ภูเก็ต บ้านสไตล์รีสอร์ทไล่ระดับบนเนินเขา มอบความสุขท่ามกลางธรรมชาติ กับจุดชมวิว และสวนสวยขนาดใหญ่ พร้อมรับสิทธิพิเศษกว่า 300,000 บาท จำนวนจำกัดเพียง 5 หลังถึง 31 มกราคมนี้ 88 Land and House Hillside ภูเก็ต โดย Land and House โทร 076 521 888
โรงเรียนในเครือขจรเกียรติเปิดรับสมัครนักเรียนประจำปีการศึกษา 2558 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โรงเรียนขจรเกียรติพัฒนา ถนนเจ้าฟ้า โทร 076-264-770-1 โรงเรียนขจรเกียรติศึกษากระทู้ โทร 076-510-203 โรงเรียนขจรเกียรติถลาง โทร 076-617-063 โรงเรียนขจรเกียรติโคกลอย โทร 076-581-704